ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเจอกันใหม่อีกครั้งนึงแล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องอะไรนั้นไปรับชมคลิปกันได้เลยค่ะ
นักเรียนทราบไหมคะว่าบุคคลในภาพนี้คือใครเอ่ย ครูจะใบ้ให้นะคะ ว่าท่านผู้นี้ก็คือบุคคลที่เป็นตัวอย่างในการทำความดีในทางพระพุทธศาสนาค่ะ สามเณรในรูปนี้มีชื่อว่าสามเณรราหุล นักเรียนคงอยากรู้เรื่องราวของสามเณรราหุลกันแล้วใช่ไหมคะ แต่ก่อนที่เราจะไปศึกษาเรื่องของสามเณรราหุล คุณครูก็อยากจะให้เด็กๆตั้งใจชมคลิปวิดีโอต่อไปนี้ไปชมกันเลยค่ะ
กว่าที่พระพุทธเจ้าจะทรงตรัสรู้และนำหลักคำสอนต่างๆที่เป็นหนทางแห่งการพ้นทุกข์มาเผยแผ่ได้นั้น ต้องผ่านอุปสรรคต่างๆมากมายเลยนะคะ ด้วยพระองค์ท่านทรงมีความพยายามที่จะต้องการหาทางพ้นทุกข์จากการเกิด แก่ เจ็บ ตาย จนวันหนึ่ง พระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นสมณะผู้มีกิริยาที่สงบ ทรงเห็นว่านี้คือทางที่จะพ้นทุกข์ พระองค์จึงตัดสินใจที่จะออกบวช จนเป็นที่มาของหลักธรรมต่างๆ ที่เป็นทางแห่งการพ้นทุกข์ และสอนให้เราเป็นคนดีค่ะ ถ้าน้องอยากเป็นเด็กดี ต้องรู้จักนำหลักธรรมมาปฏิบัตินะคะ สำหรับวันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจเช่นเคย เราไปเรียนรู้พร้อมกันนะคะ
สามเณรราหุลเป็นพระโอรสของเจ้าชายสิทธัตถะและพระนางยโสธรา เมื่อพระราหุลมีอายุได้7 ปี ได้เสด็จเข้าไปขอราชสมบัติจากพระพุทธเจ้าตามคำชี้แนะของพระมารดา พระพุทธเจ้าทรงเห็นว่าทรัพย์สมบัติที่เป็นสิ่งของนั้นไม่ยั่งยืนก่อให้เกิดทุกข์ จึงควรให้สมบัติที่ยั่งยืนคือพระธรรม ที่จะทำให้เกิดความสุขอันแท้จริง พระพุทธเจ้าทรงมอบพระราหุลให้พระสารีบุตรบวชให้ พระราหุลจึงได้เป็นสามเณรรูปแรกในพระพุทธศาสนา และยังได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้ที่ใส่ใจในการเรียนเป็นอย่างมาก
ท่านทำอย่างไรคะ
สามเณรราหุลเป็นผู้ที่สนใจและเอาใจใส่ต่อการศึกษาเล่าเรียนพระธรรมเป็นอย่างมาก ท่านจะตื่นแต่เช้าและหยิบกองทรายมาหนึ่งกำมือ พร้อมตั้งจิตอธิษฐานว่าจะขอตั้งใจฟังคำแนะนำคำสอนจากพระพุทธเจ้าและพระสารีบุตรให้มากเท่าเม็ดทรายในกำมือนี้ สิ่งนั้นแสดงให้เห็นว่าท่านทรงอยากได้รับความรู้มากๆให้เท่ากับจำนวนเม็ดทรายที่อยู่ในกำมือนั่นเอง ท่านเป็นผู้ที่ว่านอนสอนง่าย มีความกตัญญูและรักษากฎระเบียบของศาสนาเป็นอย่างดีจนเมื่ออายุได้20 ปี หลังจากได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์จ้ะ
หนูจะเชื่อฟังพ่อแม่ค่ะคุณครู
ครูขอถามหน่อยนะคะว่าในห้องนี้มีนักเรียนคนไหนชอบพูดโกหกหรือเปล่าเอ่ย พระพุทธเจ้าท่านเคยสั่งสอนให้เห็นโทษของการพูดโกหกให้แก่สามเณรราหุล โดยการเทน้ำลงบนเท้าจนน้ำค่อยๆหมดไป นักเรียนรู้ไหมคะว่าเพราะอะไร
เทน้ำลงบนเท้าทำไมครับ
ทรงสอนว่าถ้าเราพูดโกหกเสมอๆจะเหมือนกับการเอาความดีออกไปจากตัวทีละน้อยเหมือนกับการที่น้ำทรงเทออกถ้าเราเป็นเด็กที่ชอบพูดโกหกความดีของเราก็จะลดลงลดลงนักเรียนเข้าใจไหมคะ
ครับ ผมจะไม่พูดโกหกอีก
หลังจากที่นักเรียนได้ศึกษาประวัติของสามเณรราหุลจากวิดีโอก็จะเห็นได้ว่าสามเณรราหุลมีคุณธรรมที่เราควรยึดเป็นแบบอย่างอยู่หลายข้อเลยนะคะ อย่างเช่น สามเณรราหุลเป็นผู้ที่ว่านอนสอนง่ายและไม่ถือตัว เป็นผู้ที่ใฝ่หาความรู้อยู่เสมอ มีความตั้งใจศึกษาหาความรู้ จนสามารถบรรลุพระอรหันต์ได้ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ สามเณรราหุลเป็นผู้ที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ เด็กๆจะเห็นได้ว่าทั้ง3ข้อนี้เป็นสิ่งที่เราควรนำมาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต ถ้าเราอยากเรียนหนังสือเก่ง เราก็ต้องตั้งใจเรียนศึกษาหาความรู้อยู่เสมอนะคะ
ค่ะเราก็มาตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องสามเณรราหุลกันนะคะ เกมลับสมองให้เด็กๆช่วยกันตอบคำถามในเรื่องของสามเณรราหุลกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ ไปกันเลยค่ะ ข้อที่1ใครคือสามเณรรูปแรกของศาสนาพุทธ นักเรียนคิดกันออกหรือยังคะ คิดออกหรือเปล่าเอ่ย สามเณรรูปแรกของศาสนาพุทธก็คือสามเณรราหุลค่ะ คำถามข้อที่2นะคะ สามเณรราหุลเป็นพระโอรสของใครกับใครคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก คิดกันออกหรือเปล่าคะนักเรียน ข้อนี้เฉลยคือ เจ้าชายสิทธัตถะกับพระนางพิมพาค่ะ มาถึงคำถามข้อที่3กันแล้วนะคะ พระราหุลได้ออกบรรพชาเมื่อมีพระชนมายุเท่าไหร่คะ ใครรู้บ้างคะ นักเรียนคิดออกกันหรือเปล่าเอ่ย เฉลยนะคะ 7 พรรษาค่ะ มาถึงคำถามข้อที่4กันแล้วนะคะ ใครคือผู้บรรพชาให้แก่สามเณรราหุลคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก มีใครทราบบ้างคะ ข้อที่4เฉลยนะคะ คนนั้นก็คือพระสารีบุตรค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะสำหรับวันนี้ คุณครูอยากทราบว่าสามเณรราหุลได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นเลิศในด้านใดคะ ใครรู้บ้างเอ่ย ค่ะ เฉลยนะคะ สามเณรราหุลได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้เลิศในด้านฝ่ายการศึกษาค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ในเรื่องของสามเณรราหุล คุณครูอยากให้นักเรียนกลับไปทบทวนศึกษาความรู้กันอย่างสม่ำเสมอนะคะ ไว้พบกันใหม่คราวหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ